โอ้ยตื่นแล้ว คันหัวจริงๆเลยเฮ้ยสงสัยมีรังแค
ไม่เฮาหรือมีรังแคกันแน่เนี่ยเอาไงจ้าสองหนุ่มรังแคจ๋า
เอาไงกำลังคุยกันอยู่เลยอ่ะหัวตอนเนี้ยหมักหมมได้ใจจริงนะเพื่อนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแผ่นดินไหวเหรอแต่วิธีกำจัดรังแคก็มีนะแชมพูกำจัดรังแคเนี่ยแหละน่าจะใช้ได้อะ โอเคสระไปเลย โอ้แค่นี้เองเหรอวะ โถเอ้ยก็แค่น้ำฝนเถอะ เฮ้ยนั่นใครอ่ะ ฉันน่ะเหรอ ในโฆษณาก็บอกว่าไม่ใช่แค่แชมพูแค่นั้น มันยังสามารถกำจัดรังแคได้อีกด้วย แกโดนดีแน่ เฮ้ยคัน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  อ๋อเหรอแล้วไงอ่ะย่า บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกับฉัน <laughs> อุ้ยคัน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 เฮ้ย โอ้โหสระผมปุ๊บหล่อขึ้นปั๊บเลยอ่ะ
โบะหน้าซะหน่อย เฮ้ออะไรอ่ะ เบอเสียววัวดำ แกโผล่มาทำไมตอนนี้เนี่ย โถเอ้ยอุตส่าห์โบะไปตั้งเยอะแล้วจะเอาออกยังไงอ่ะ เฮ้ยบ้าจริง ไหนลองบีบดูสิ บีบออกสิเว้ย
นี่เธอรู้เปล่าบีบสิวแบบเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยหดเข้าไปอยู่ในรูขุมขนเธอนะ
โถ่ย งั้นก็ใช้อันนี้ก็แล้วกัน ใส่ฟาวเดชั่นลงไปหน่อย โอเคใส่แบบนี้น่าจะได้ละไอ้สีหัวดำตอนฉันกลับมาแล้วแกเจอดีแน่
เฮ้ยบังอาจมาก
เอาล่ะเงียบๆอย่าส่งเสียงไปนะจ๊ะเดี๋ยวฉันกลับมาเราได้คุยกันแน่ เฮ้ยทาลิปสติกแบบนี้ฮอตมาก ใส่สีแดงแบบนี้ถ้าหน้าไม่เข้าก็เรียกอาม่าได้เลย ใส่ลิปแดงแบบนี้ระวังนะป้าเพราะว่ามันอาจจะโดนฟันก็ได้ดูสิยิ้มออกมาแล้วยื้อไปกินเลือดใครมาเนี่ย ไงจ๊ะ อะหนูป้าขอปั๊มหน่อยนะ เฮ้อดูเหมือนว่าน่าจะเปื้อนอะไรสักอย่าง จะล้างออกยังไงเนี่ยโอ้โหจบขนาดนี้เลยเหรอ
ป้าเวลาใส่ลิปสติกมาเนี่ยไม่ต้องหอมก็ได้มั้ง ไงเอมิลี่สบายดีนะ
โอ้โหนี่พวกนายไปส่องกระจกดูก่อน
อ้าวไงเจ้าเอมิลี่ สบายดีหรือเปล่า <laughs> ตลกดีอ่ะ นี่แกหน้าเปื้อนลิปสติกอ่ะ
อุ้ย ป้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อยากสวยก็ต้องกรีดอาย เอาแบบนี้ก็แล้วกัน
Mm-hmm.
โอเคใช่เลย
Yeah.
หยืยมันหู้ไปหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้ต้องเหลาซะหน่อยละไม่งั้นเดี๋ยวขีดไปก็หนาไปละสิ ใช่อะไรดีอ๋อก็เหลายังไงล่ะ โอเคเข้าไปเลย
เย้ยคุณป้าจะทำอะไรเนี่ย
ไม่ มาเลยมาไม่ เอาเถอะนะอย่าบ่นมากนะโอเคแหลมเปียบเลย กรีดอายและแหลมมาก สวยอ่ะ บางทีชีวิตเราก็ยุ่งมาก โดยเฉพาะกระเป๋าผู้หญิง เวลาใส่ของอะไรก็ไม่เคยหาเจอเลย เอ๊ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เธอ มันมาแล้ว
เยอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วหือฉันนี่หน้าม้าสวยมาก เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะ ขึ้นมา
ไม่
ไม่ อ่ะลิปสติกได้แล้ว มาแกจะซ่อนไปทำไมล่ะ อายไลเนอร์กับ blush มาแล้ว แกคิดจะได้อย่างนั้นเหรอ แล้วแป้งพับจะหายไปไหนแล้วเนี่ยมาขึ้นมา
ไม่เจไม่
เจอแล้ว ในที่สุดก็เจอทุกคน
นี่เธอทำไมเราต้องไปอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋าอีก
เฮ้ยนอนตัวเกร็งแล้วเนี่ย
เจอเดอถ่ายหน้าขาวกว่าคอไปเลย โอ้โห นี่เหมือนนางฟ้าเลยนะเนี่ย และจะขาด setting powder ได้ไง ปั่นลงไปเล็กน้อยหน้าก็จะขาวโพลน โอ้โหแต่งแบบนี้หน้าขาวเวอร์ ฉันน่าชอบเธอจริงๆเลย โอ้มีคนโทรมาเดี๋ยวขอรับก่อนนะ นี่เธอจะตามฉันมาทำไมล่ะ โอ้โหโบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะเจ๊ ฉันก็แต่งหน้าเบาๆแล้วนะวันนี้เฮ้ยทำไมแป้งเยอะจังอ่ะ โอ้ยเป่าแบบนี้เสียของอดัมไงจ๊ะ โอ้ยทั้งสองคนก้างขวางคออยู่ตรงกลางไม่เห็นเลยฉันจะทำแป้งให้เหลือทุกคนเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเธอ อะไรติดฉันเนี่ย
นี่ขี้เหาหรือเปล่า
เธอนี่มันแป้งของเธอนี่นะ
คือวันนี้ก็แต่งหน้าเบาๆแล้วนะเนี่ยตื่นมาเนี่ยหน้าสดเลย
งั้นไม่เป็นไรเป่าทิ้งไปเลยก็แล้วกันเนอะ
<laughs> โทษทีนะตัวบางทีหน้าธรรมชาติมันก็ลอกนะ
เฮ้ยลอกแบบนี้ขี้ปวกชัดๆ
ใคร ลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีเชิญเลยค่ะโอ้โหนี่ขนขาคุณเหรอคะเนี่ยคือฉันขี้เกียจแล้วก็ไม่มีเวลาโกนนะเจ้า โทษทีนะช่วยกำจัดให้ที ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่แบบนี้เดี๋ยวขนก็หายเองค่ะ โอเค เฮ้ยไม่อยากจะคิดสภาพเลย ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว
<laughs>
พร้อมนะคะพร้อม เจ็บ นี่คุณ เสร็จหมดขาหรือยังอะยังค่ะ ไม่ฉันไม่อยากทำแล้วอะ อ้าวงั้นเราขอแนะนำเลเซอร์กำจัดขนดีไหมคะมันค่อนข้างเจ็บเล็กน้อยแถมแพงแต่ว่ารวดเร็วนะคะโอเคงั้นลองก็ได้
มาครับเดี๋ยวผมช่วยเองนะฮะกำจัดขนออกไปเลยย่า
โอ้โหเจ็บนิดเดียวเองอะใช่แล้วค่ะโอ้ยขนหายไปเลยไม่ต้องทนแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไปโรงเรียนแล้วดีกว่า เอาเราใส่เสื้อแล้วใส่กางเกงในแล้วกระเป๋าก็เอาไปแล้วโอ้ยลืมไปได้ยังไงเนี่ยที่พ่นจักแร้ไงถ้าไม่พ่นเนี่ยสาวๆหายแน่นอนอะเขย่าหน่อยแล้วก็เฉดเลยอะ
Yeah. Yeah.
โอ้โหเฉดปุ๊บหล่อเลย
เป่ากันอย่างนี้เลยเหรอเนอะ
ใช่หล่อขั้นเทพแบบนี้พกไปโรงเรียนดีกว่าเพื่อกลิ่นตัวเหม็นกลางทาง วันนี้มีแต่คนเหม็นเราแน่นอน
หุยไอคนเนี้ยที่มันฉีดน้ำหอมแรงๆนั่นสิขนาดมันเดินไปแล้ว <coughs> กลิ่นยัง <coughs> ฉุนอยู่เลย <coughs> ฉันหายใจไม่ออก ซื้อมาใหม่ไหนดูสิ
โอ้โหสีเยอะเลย
งั้นเอาสีนี้ละกัน อ่ะแปรงนะ เกิดมาเป็นแปรงนี่ก็หน้าที่เยอะเหมือนกันนะ ได้จุ่มเลยหนู อ่าฮะจุ่มเลยลึก
จักรจีจักรจีจะจมเยอะเด้
ๆจักรจีจักรจี เจ๊แปรงฟันด้วยอะไรนี่ โอเคปัดตาซะหน่อย โอ้โหตาแดงแบบนี้เหมือนไม่ได้นอนเลย มาทำความสะอาดซะหน่อย ไม่ฉันไม่ชอบ โอ้หน้าฉันถลอกหมดนี่เบาๆหน่อยเซ
หากบ้านของคุณมีเครื่องสำอางแล้ววันหนึ่งมันเกิดมีชีวิตขึ้นมาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแล้วคุณอยากให้เครื่องสำอางไหนมีชีวิตขึ้นมาอย่าลืมบอกเรานะ กดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเราแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องสำอางได้อีกจาก Troom Troom Wow ไง